ใจมากๆเลยอ่ะ เอ๊ะวันนี้พี่นิวมาแรงนะเนี่ย
สวัสดีครับผม ก่อเกียรติ วังเวงครับเป็นทีมงานของ โค้ชนิวนะครับ
วันนี้ประทับใจอะไรบ้าง
วันนี้ประทับใจ ที่พูดเมื่อกี้ครับ
ที่โค้ชเก่ง
ครับ
อ่ะ
คือได้มีเวลา มีเงิน มีเวลามีสุขภาพที่จะดูแล คนที่เรารักพ่อกับแม่ หรือว่าแฟนลูก อยากได้ชีวิตอย่างเงี้ยครับ ถ้าทำงานประจำเราก็ไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะมาดูแลพ่อแม่ หรือว่าครอบครัว เราต้องไปทำงาน ไม่มีอิสรภาพกับชีวิตนะครับ ก็อยากได้ชีวิตอิสรภาพ มีเงินมีเวลาอยู่กับครอบครัว โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ครับ
โอเคนะคะ แล้วน้อง